สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับครูมดอีกแล้วนะคะ นางรัตนาสวัสดีครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะ ที่เรามาพบกัน ซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยมีมากหลาย เด็กๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 ความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้านะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนตัวเปียกๆนักเรียนควรไปเสียบปลั๊กไฟไหมคะ ไม่ควรเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลานักเรียนเจอปลั๊กไฟ เด็กๆเอานิ้วไปจิ้มเล่นได้ไหมคะ ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะจะทำให้ไฟดูดทำให้เด็กๆเสียชีวิตได้นะคะ ความปลอดภัยอย่างที่ 2 ความปลอดภัยเกี่ยวกับของมีคม เด็กๆไปหยิบกรรไกรหยิบมีดออกมาใช้เองได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆจะต้องใช้ในขณะที่มีผู้ปกครองคอยควบคุมดูแลนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะบาดนิ้วทำให้เกิดบาดเจ็บได้นะคะ 3. ความปลอดภัยเกี่ยวกับคนแปลกหน้า ถ้ามีคนแปลกมาเอาขนมมาให้นักเรียน หรือชวนนักเรียนไปเที่ยวไหน อย่าไปเลยนะคะ เพราะเขาจะจับตัวนักเรียนไปนะ แล้วเด็กๆก็จะไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่อีกเลยนะคะ 4. ความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้ท้องถนน ซึ่งครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้เด็กๆ เขาจะมาบอกเด็กๆค่ะ ว่าความปลอดภัยในท้องถนนต้องทำอย่างไรบ้าง เพื่อนใหม่ของเราชื่อปองแปงไปพบกับปองแปงเลยค่ะ
ป๋องแปงข้ามถนน มองดูถนน ผู้คนพลุกพล่าน เมื่อออกนอกบ้าน ย่านรถจอแจ เดินบนทางเท้า เฝ้าจับมือแม่ ไม่ร้องงอแง เอาแต่ใจตน จับมือแม่ดี ถึงสี่แยกใหญ่ รอสัญญาณไฟ เครื่องหมายจราจร ไฟเขียวห้ามข้าม ทำตามแม่สอน รอไฟแดงก่อน อย่ารีบร้อนเชียว มองซ้าย มองขวา ข้ามทางม้าลาย ป้ายสีดำขาว ก้าวเท้ายาวๆ จ้ำอ้าวไม่เล่น แขนหนึ่งของหนู ชูให้สูงเด่น ให้คนขับเห็น ว่าเป็นเด็กข้าม
เป็นไงคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้วิธีป้องกันความปลอดภัยจากการใช้ท้องถนนจากพี่ป๋องแปงกันแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เวลาจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย แล้วก็ต้องรอสัญญาณไฟแดงขึ้นก่อนนะคะ ถึงจะข้ามได้ ที่สำคัญที่สุดต้องข้ามกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ อย่าข้ามเองโดยเด็ดขาดนะ แล้วครูมดก็มีเรื่องจะฝากอีกหนึ่งเรื่อง คือเวลาเราซ้อนท้ายมอไซค์จะออกจากบ้าน เราควรต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ สัปดาห์นี้ครูมดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปพบกับครูตุ๊กในความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตา อัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงข้อควรระวังในการใช้เครื่องเล่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 ไม่ควรปาทรายใส่เพื่อนค่ะ อาจทำให้เข้าตา ตาอักเสบหรือบอดได้ค่ะ ข้อ 2 ไม่ควรแกว่งไกวชิงช้าแรงๆนะคะ เพราะจะทำให้โดนคนอื่น หรือโดนเพื่อนได้ค่ะ ข้อ 3 ไม่ควรยืนขณะแกว่งไกวชิงช้านะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆตกและได้รับอันตรายได้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ เวลาเล่นเครื่องเล่นปีนป่ายนะคะ เด็กๆควรจับให้แน่นๆค่ะ เพราะจะทำให้เด็กๆตกลงมาและได้รับอันตรายได้ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ควรเล่นเครื่องเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ เช่น ม้าลื่น เด็กๆควรนั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยลื่นลงมา ไม่ควรนอน แล้วก็เอาหัวลื่นลงมาก่อนนะคะ ข้อ 6 ค่ะ ควรเข้าแถวเรียงลำดับก่อนหลังการเล่นให้เรียบร้อยนะคะ และหลังจากเล่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆควรทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดนะคะ และครูขอฝากนะคะว่าก่อนออกจากบ้านนะคะ เด็กๆควรสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูตุ๊กตาขอให้เด็กๆ รักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆ ให้แข็งแรง และเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย